หอมกลิ่นยาคลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์สวัสดีค่ะ วันนี้มีรีวิวบ่งต้อด้วยหนามหวายมาฝากกันค่ะ ในคลิปมีการถามนำเนื่องจากคนไข้ตื่นกล้องค่ะ
ดีขึ้นน่ะการแดงการอะไรมันก็จะจางลงดีกว่าเดิม
แดงจางลงเนาะต้อมันบางขึ้นไหมที่เราดูในรูปในอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มันก็บางบางลงแล้วก็ไม่ค่อยแดง
อ่า
อ่านตัวเลขก็ได้ชัดกว่าเดิมผิดน้อย
อ๋อผิดน้อยลงเนาะโอเค
อ่า จ้ะ
โดยรวมดีขึ้นนะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เคสนี้เป็นต้อเนื้อค่ะ ถ้าสังเกตจากรูปจะเห็นว่าอาการตาแดงนั้นลดลงค่ะ
รอบที่สองเนาะเป็นไงคะตามองเห็นชัดขึ้นไหม
ดีเดี๋ยวจ้าดี ดีกว่าเมื่อเดิม
ดีกว่าเดิมเนาะ
จ้าดีกว่าเดิม
โอเคตาเห็นชัดขึ้น
ค่ะ
แสงดีขึ้นไหม
จ้าดีน้อยดี
ภาพมัวที่มันเป็นฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเบาเบาเบาได้
เบาเนาะภาพที่มันเห็นว่าเหมือนเป็นมุ้งบางตามุ้งมันบางลงบ้างไหม
จ้า ค่ะเบาบางลง
บางลงนะโอเค
ค่ะ ตัวอ่านตัวเลขก็ดีดีขึ้น
เลขไงนะตัวเลข ดีขึ้นชัดขึ้นนะ
ค่ะ
เคสนี้มาด้วยอาการตามัวไม่เคยตรวจกับแพทย์แผนปัจจุบันมาก่อน เห็นภาพเป็นเหมือนมุ้งบางๆในตานะคะ จึงวินิจฉัยว่าเป็นโรคต้อกระจกตามคัมภีร์อภัยสันตาของทางด้านการแพทย์แผนไทย ว่าด้วยการมองเห็นเป็นใยขาวผ่านตาดำค่ะ
ยังไงบ่งต้อวันนี้ครั้งที่สอง
เอ๊ะ ดีดีหน่อย
ดีหน่อยนะครั้งแรกยังไงนะที่ว่า
ค่ะ ไม่เห็น
บ่งอยู่น้ำตาเอามอง
น้ำตาไหล
ข้างขวาเนาะที่มองภาพไม่เห็นเลยนะ
ค่ะเดี๋ยว
แล้วก็มีน้ำตาไหลใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไหลแล้ว
อ่า ไม่ไหลแล้วตอนว่าไงนะตอนบ่งปุ๊บน้ำตาหยุดไหลเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาหยุดไหลเลยนะ
ค่ะ
มองภาพตอนกลางคืนเป็นไงที่ว่าลุกไปเข้าห้องน้ำ
เออดีจะเดิมหน่อยไม่ตกต่ำตกสูงเออ
ดีกว่าเดิม <laughs> ตกต่ำตกสูงแล้วนะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็อะไรนะที่เหงื่อออกที่ว่าบอกหมอเมื่อกี้
ค่ะ น้ำตาไหลเดี๋ยวนี้ไม่ไหลแล้ว
เหงื่อออกน้ำตาไหลอ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ไหลแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ดีขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ตาตอนแรกที่มองไม่เห็นนะต้อมันไปบังสายตาเนาะอันเนี้ยเหมือนมันถอยลงหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จากที่รูปให้ดูโอเคโดยรวมก็ดีขึ้นนะ
ก็ดีขึ้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
เคสนี้เป็นต้อเนื้อทั้งสองข้างเป็นมากที่ตาขวาค่ะ ตรวจครั้งแรกตาขวามองเห็นภาพ 0% ค่ะ ก็คือมองไม่เห็นภาพเลยนะ หลังบ่งต้อมองภาพชัดขึ้น ไม่มีสะดุดเวลาไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนแล้วค่ะ อาการข้างเคียงต่างๆก็ลดลงด้วยนะคะ โดยทั้ง3เคสนี้นะรักษากับทางคลินิกอย่างเดียว ไม่มีการเข้ารับการรักษากับทางแพทย์แผนปัจจุบัน คนไข้ไม่สะดวกเข้ารับการผ่าตัด เพราะว่าไม่มีคนดูแล จึงเข้ารับการรักษาทางด้านการแพทย์แผนไทยนะคะ เพื่อบรรเทาอาการดังกล่าว หากใครที่มีการรักษาร่วมกับทางแพทย์แผนปัจจุบันอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องหยุดการรักษาค่ะ สามารถให้การรักษาร่วมกันได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ หรือดูช่องทางการติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ